แฟนนายน่ารักมากเดฟฟี่เฮ้ยมีความรักแล้วเป็นยังไงบ้างอะ
แหมฉันดีใจที่นายถามนะ
เวลาที่มีรักเป็นเช่นไรนายมาถามได้ถูกแล้วเพื่อน รักมันก็เหมือนไอศครีมซันเดย์ที่นายคิดว่าไม่ละลายไหลเลื่อน รักมักจะทำให้ซาบซ่าน ชื่นบานหวั่นไหววูบวาบ ราวกับเป็นหุ่นยนต์สูง700ฟุตไงที่บุกถล่มเมืองให้ราบ
ฮ่าหุ่นยนต์เหรอ
ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่หุ่นที่ชั่วร้ายหรอกนายเป็นหุ่นที่รอรักสดใส แต่ว่ามันก็ไม่เคยมีหุ่นยนต์สูง700ฟุตให้นายได้รัก เท่าไหร่ก็อย่างนี้ก็เลยต้องเอาหุ่นยนต์เล็กติดกาวเข้าให้กลายเป็นหุ่นที่มันยิ่งใหญ่เสร็จแล้วนายกับเขานั้นก็หาข้าวกินกันเมื่อนายกินเสร็จมีรักขึ้นทันใด
เชื่อฉันสิ
นี่แหละอาการคนมีรักเขาเป็นยังไง
ถามเรื่องหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
จากนั้นนายพร้อมได้ไหมแฟนหุ่นเหยียบย่ำด้านชเน็กที่ราบเป็นหน้ากลองก็เพราะนายเต้นรำเพลงรักคุณไม่ได้แค่เลยว่าใครเขามองและเมื่อกองทัพของทั้งโลกนั้นมาสู้นายพวกนายก็กลับไปขึ้นยานกอดหุ่นสาวนั้นไว้แนบแน่นลอยไปในอวกาศโลกว่ารักของหุ่นยนต์ยักษ์นั้นมันประหลาด นี่แหละความรักเป็นยังไง หุ่นยนต์ให้รักสักตัวมันเป็นอย่างนี้เมื่อนายมีรัก
ฉันยังตามนายไม่ทัน
เอาละงั้นขออธิบายอีกแบบนะ
ก็เหมือนนายเป็นมนุษย์เงือกที่มีความสูง700ฟุต คอยตามหามนุษย์เงือกหญิงให้ใจนายได้รัก
นั่นนายหมายถึงนางเงือกเหรอ
อย่าขาดจังหวะ
แต่ว่าท้องทะเลนั้นทั้งกว้างและใหญ่ไม่ค่อยมีมนุษย์เงือกหญิงให้ได้เจอและเพื่อเพิ่มความเป็นไปได้ในโอกาสก็ต้องเดินทางไปห้างมนุษย์เงือกสิ
มันมีสวนเงือกด้วยเหรอ
ที่ปูกุ้งปลาและหอยสอยแฟนมาควง
รู้ไหมฉันยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเรื่องพวกนี้
และได้เจอมนุษย์เงือกหญิงงามทำงานร้านขายของเป็นตู้ไง ขายกรอบมือถือก๊อปมาแล้วพวงกุญแจสลักชื่อ และมือนายไปโดนหนวดของเธอสักเส้นและเธอแทบใจละลาย
หนวดเหรอ
เยี่ยมเลย
เจ้าของร้านก็เลยช้าใหญ่เลยแทงนายโดยสามงามแล้วนายก็ตายด้วยสามงามแล้วนายก็ตายมันเป็นอย่างนี้นี่แหละรัก
ขอบใจที่ช่วยอธิบายให้เข้าใจนะ
เรื่องถนัดของฉันอยู่แล้วล่ะ